มาทำตามคอมเมนต์นี้กัน คอมเมนต์นะคะเขาบอกว่าขอนะคะติดตามแล้วขอแบบ ASMR ได้ไหมคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพยายามบีบให้เสียงชัดที่สุดนะ แล้วก็ย้ำนะคะว่าไม่อนุญาตให้นำคอมเมนต์ไปตอบกลับนะ อย่างแรกนะคะก็จะเป็นน้ำแข็ง นี่นะคะน้ำแข็ง อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นดังโงะนะ อย่างต่อไปก็จะเป็นครัวซองนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นเนยนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ เป็นชานมไข่มุกนะ บ๊ายบาย ขอกลับมาได้นะ